สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ข้างทางเหมือนเดิมนะครับ ตามหาบอนด่างนะครับบอนนาด่างนะครับผม ครับอ๋อแบบนี้ ก็มี รอยด่างเหมือนกันนะครับ ด่างสีทองนะครับ อันนี้ ลองดูใบอื่นก่อนนะครับผม มีกี่ใบนะครับ อันนี้เป็นใบแรกนะครับ ใบนี้ใบแรกนะครับผม ใบแรกนะครับ นี่ใบที่สองครับผม จะออกทองทองหน่อยครับ ใบที่สามใบที่สามนี่ ไม่มีรอยด่างนะครับ ใบที่สี่ใบที่สี่ก็ไม่มีนะครับผม อันนี้ ไม่เอานะครับต้นนี้ ต่อไปครับ นี่ก็มีด่างออกทองทองครับผม ใบแรกนี้เหี่ยวไปแล้วนะครับ เหลืองแล้วนะครับผม นี่ใบที่สองนะครับ นี่ใบที่สามครับผม ไม่ด่างครับ ข้ามไปต้นต่อไปครับ หาเรื่อยๆนะครับ ครับ แต่ถ้าด่างแบบนี้เจอเยอะนะครับผมแบบนี้เจอเยอะมากนะครับแบบนี้ ใบแรก มีสีด่างแบบนั้นใบที่สองไม่มีนะครับ ใบที่สามก็ ไม่มีนะครับผม ใบออกสีแปลกๆนะครับ ใบที่สี่ก็ออกสีแปลกๆนะครับ อันนี้มีใบที่ห้าครับผมมีห้าใบครับต้นนี้ ใบใหญ่ครับต้นใหญ่อยู่นะครับผม ไม่ด่างครับ ข้ามไปครับ โอ้แบบนี้ก็ ไม่ด่างครับ ตอนแรกคิดว่าด่างครับผม ข้ามไปครับข้ามไป ไปครับ นี่ก็ไม่ด่างครับ นี่ก็ไม่ด่างนะครับ ใบใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับนี้ต้นใหญ่ครับ ไม่ด่างก็ข้ามไปครับผม ต้นเล็กๆก็เยอะนะครับลายก็มีหลากหลายนะครับผม หลากหลายสีหลากหลายอย่างนะครับผม ใบนี้ก็ ออกหลางนิดๆนะครับแบบนี้ก็ไม่เอาครับไม่สวยนะครับ แต่แบบนี้ก็มีเยอะนะครับแบบนี้ก็เยอะมากครับ ต้องดูก้านมันด้วยนะครับ ไม่ด่างครับ มันด่างสองใบอยู่นะครับผม นี่ก็มีรอยด่างอยู่นะครับนะครับ นี่ก็ด่างนะครับเนี่ยครับ ด่างสองใบครับอันนี้ ส่วนใบที่สามใบที่สามก็ แต่ว่ามันผุพังไปแล้วนะครับ มันเหมือนจะด่างอยู่นะครับใบที่สาม ลองเก็บไปก็ได้นะครับตัวนี้ เก็บไปเลี้ยงดู เผื่อว่ามันจะออกมาด่างนะครับ ตัวอื่น เดี๋ยวค่อยเอานะครับผม ไปไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะกลับค่อยเอานะครับตัวนี้ ก้านมันก็ จะแบบนี้นะครับผม ต่อไปครับ เดินต่อไปครับผมเดินต่อไป ไม่ด่างแล้วครับ นี่ก็ไม่ด่างครับผม ใบนี้สวยอยู่นะครับ แดดมันร้อนไม่รู้ว่าเห็นลายชัดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่นะครับ ต้นเล็กๆก็มีเยอะนะครับผม นี่ครับ ลายจะเป็นลายแบบนี้ก็มีครับ ตอนนี้ก็ สุดแล้วนะครับ หมดแล้วครับผม ก็ ไปข้างนู้นต่อนะครับ มันจะมีอยู่สองข้างทางนะครับผม ต้นนี้ก็สีสันสวยงามอยู่นะครับผม ครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็ถนนนะครับผม เดี๋ยวจะไปฝั่งนู้นนะครับผม จะไปฝั่งนู้นนะครับ ไปครับ ไปต่อกันเลยครับผม นี่นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ ข้ามมาแล้วนะครับผม โอ้ แบบนี้สวยงามมากนะครับ สวยครับ แบบนี้สวยงามมากครับ แต่ แบบนี้เขาไม่เอากันนะครับผม เขาไม่นิยมครับ แบบนี้ก็มีครับ ต้นเล็กๆก็มีเยอะนะครับผม โอ้เจอต้นนี้นะครับ อาจจะเก็บไว้นะครับเนี่ย สวยงามครับ เก็บไปสักต้นครับผม นี่ใบนี้ก็สีแปลกๆครับ ทั้งหมดจะมีอยู่5ใบนะครับตอนนี้ แล้วต้นนี้ก็ จะเอาไปด้วยนะครับผม นะครับ เดี๋ยวจะไปค่อยขุดนะครับ เดี๋ยวมันจะเหี่ยวนะครับผม ถ้าเหี่ยวจะตายก่อนนะครับ ต้นอื่นก่อนนะครับผม ดูนะครับ ต้นนี้ก็สวยนะครับ นะครับผม มี2ใบครับต้นนี้2ใบก็ ด่าง2ใบครับผม ส่วนต้นนี้ก็สวยครับผมแต่ด่างใบเดียวนะครับต้นนี้ นะครับด่างใบเดียวครับ สวยงามครับ ส่วนต้นนี้ก็ไม่ค่อยด่างนะครับต้นนี้ไม่ค่อยด่าง นี่ก้านด่างเลยนะครับตัวนี้ ก้านขาวเลยนะครับผม ตัวนี้ต้องเอาไปนะครับ ก้านในสีด่างขาวเลยนะครับผม เอาเลยแล้วกันนะครับผม ก้านนี้จะสีขาวเลยนะครับนี่ ชัดหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมขาวเลยนะครับ เดี๋ยวยังดีกว่าครับผมเดี๋ยวเดินหาอีกสักต้นสองต้นก่อนกลัวมันจะเหี่ยวนะครับ มันเยอะมากครับ ลายแบบนี้ก็มีนะครับผม ครับไปต่อครับผม ต่อครับไปต่อ ต้นนี้เดี๋ยวค่อยมาเอานะครับต้นนี้นะครับ อากาศมันร้อนนะครับผม วันนี้ก็ได้แค่ไม่กี่ต้นนะครับ ที่จะเอากลับไปก็ไม่กี่ต้นนะครับ สักประมาณสองต้นสามต้นได้ครับ ครับ ต้นไหนที่ชอบก็เอากลับเลยก็แล้วกันนะครับผม เลยนะครับ อันนี้ก็เอาไปนะครับผม โอเค โอเคครับ จะขุดแล้วนะครับผม ครับ ขุดหน้าดินแบบนี้นะครับผม ผมจะขุดเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ครับ ขึ้นมาแล้วครับ อนุญาตใส่ถุงนะครับผม ไม่มีที่ใส่ พกแต่ถุงมานะครับ ใส่ถุงไปครับผม นี่ครับ หนึ่งต้นแล้วครับ ไปหลายต้นเลยนะครับผม เล็กๆ นี่ก็ด่างนะครับ นี่ครับผม แต่มันด่างใบเดียว ใบที่สอง ใบที่สองก็ด่างนิดๆ นะครับผม ใบที่สาม อ๋อ อันนี้เป็นใบที่สอง นี่ใบที่หนึ่ง ใบแรกด่าง ใบที่สองไม่ด่างครับ ใบที่สามก็มีนิดๆ ครับ จริงๆ เอาไปก็ได้อยู่นะครับผม ไม่ ขุดไปเลยนะครับ เอาไปลุ้นเอาคนเดียวนะครับผม ว่าจะด่างไหมครับ ไปลุ้นเองที่บ้านนะครับ ไหนๆ ก็มาแล้วครับ ใส่ถุงครับ ยิ่งเจอนะครับผม นี่ก็ด่างทุกใบครับ นี่ครับผม สวยงามมากครับ โอเคครับผม อีกครับ นี่ครับเอาต้นเมื่อกี้นะครับผมที่ด่างลงก้านเลยนะครับก้านด่างเลยนะครับเนี่ย นะครับ ชัดๆนะครับ ชัดเจนนะครับผม ตัวนี้ก็ด่างนะครับ ก็เอากลับนะครับผม ครับ ไปอีกครับ ต้นสุดท้ายแล้วนะครับผม มีข้างนู้นอีกต้นหนึ่งนะครับผมฝั่งนู้นที่เห็นไว้ที่ยังไม่ได้เอามานะครับ ก็เอาต้นนี้ก่อนนะครับ ต้องระวังนะครับต้นนี้ รู้สึกว่าจะสวยกว่าเพื่อนนะครับ ต้นอื่นไม่ค่อยสวยครับ ตัดหน้าดินครับ ต้นนี้เหมือนจะอยู่ลึกหน่อยนะครับผม ดึงไม่ขึ้น ขุดระวังหน่อยนะครับต้นนี้มันอยู่ลึกครับ ถ้าเราขุดไม่ได้หัวมันอาจจะตายได้ครับ โอเคครับผม ขึ้นแล้วนะครับ ต้นหัวนะครับ หัวอยู่ใต้ดินนะครับผม ลึกมากครับ ได้รากหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม ลองดูครับ อ๋อ ได้มาครึ่งหนึ่งนะครับ น่าจะไม่ตายนะครับผม น่าจะไม่ตายครับ ขออนุญาตใส่ถุงก่อนนะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ก็ขุดแล้วนะครับผม นี่ครับ ก้านด่าง ด่างลงก้านเลยนะครับ ขุดแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังจะกลับนะครับ ขุดเสร็จแล้วนะครับผม นี่ครับ นี่นะครับผม เห็นเลยนะครับ ก็สะพานข้ามนะครับ มันมีอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่เห็นไว้เมื่อกี้นะครับผม ต้อง ลงไปดูใหม่นะครับผม จะเอาไม่เอานะครับผม ดูนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับเมื่อกี้ นี่ครับผม อยู่ตรงไหนนะฮะ อ๋อ ตรงนี้เลยนะครับ ตัดสินใจอีกทีนะครับ เอาไม่เอานะครับ ยังไม่เอาดีกว่าครับต้นนี้ โอเคครับ กลับครับผม โอเคครับ กลับครับ สวัสดีครับ